รีวิวซีรีส์จีนเรื่องครึ่งทางรักจ้า ถือว่าเป็นบุญของฉันนะจ๊ะที่ฉันมาเจอครึ่งทางรักหลังจากดูจันทราอัสดง ถึงแม้ว่าครึ่งทางรักจะออกอากาศก่อนจันทราอัสดง เพราะฉันตับพังจากจันทราอัสดง ฉันรู้สึกผิดหวัง ฉันรู้สึกดำจริง พอมาเจอครึ่งทางรักก็คือมโนเอาเองว่าเอ้าเป็นการชดใช้กรรมในภพชาติใหม่ของพระเอกนางเอกเขากลับมาคู่กันอีกครั้งไอ้ เธอมันดีจังเลยอ่ะ ฉันไม่เคยดูซีรีส์จีนที่เป็นแบบ ยุคปัจจุบันด้วยนะ คือไม่ดูมานานละ พอดูเสร็จแล้วบอกกับตัวเองเลยว่าแกไปอยู่ไหนมาวะอุ้ม มันดีจังเลย บทดี นักแสดงดี น่ารัก จังหวะต่างๆที่เล่นคือดี เรื่องราวย่อๆก็คือว่าพระเอกกับนางเอกเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนเว้ย นางเอกเป็นโรคประหลาด ร้องไห้ไม่ได้ เพราะแพ้น้ำตาตัวเอง อาการตอนแพ้ก็คือเป็นผื่นขึ้นเต็มหน้าเลยนะ แล้วพอเป็นคือผื่นเสร็จปั๊บคือแป๊บนึงก็สามารถช็อกได้เลย หลับไปได้เลยจ้ะ พระเอกเนี่ยก็เลยมีหน้าที่ในการทำยังไงก็ได้ไม่ให้นางเอกร้องไห้ รับปากกับพ่อนางเอกเอาไว้ไง มีค่าตอบแทนด้วย ได้ตังค์ รับจ้างดูแลนางเอกว่ะ อ่ะ พอมันมีเรื่องนี้เข้ามานางเอกก็มีความรู้สึกว่าแบบไม่ได้อะไรไม่ได้คิดอะไรอะไรเงี้ย แต่จริงๆก็พระเอกก็ชอบนางเอกตั้งแต่เด็กแล้วเธอ แล้ววิธีการของพระเอกคืออะไรรู้วะ แกล้งนางเอกบ้างล่ะ ทำทุกอย่างให้นางเอกคือแบบมีภูมิต้านทานอะ แต่นางเอกคือจำอะไร จำว่าอีเนี่ยชอบแกล้ง จำอยู่แค่นั้นเลย แล้ววันดีคืนดีทั้งคู่ก็ต้องแยกจากกัน โดยที่มีเรื่องเข้าใจผิดกัน ไปดูเอาเองว่าเป็นเรื่องอะไร แล้วมันก็กลายเป็นปมในใจของนางเอกด้วย เป็นปมในใจของพระเอกด้วย ปรากฏว่าพอยุคที่แบบโตกันมาแล้วมาเจอกันอีกครั้งนึงคือ นางเอกมาสมัครงาน แล้วมุ่งมั่นมากว่าฉันจะต้องได้ทำงานที่นี่ แล้วปรากฏว่า หัวหน้างานคือใคร พระเอกจ้ะ โลกกลมเหลือเกิน ซึ่งพระเอกเนี่ยก็บอกนางเอกตลอดเวลาแล้วว่าแบบไม่เหมาะ เธอไม่เหมาะกับที่นี่ ในความเป็นจริงคือพระเอกอะไม่อยากให้นางเอกต้องมาเจอกับสภาวะความกดดันเดี๋ยวจะร้องไห้อีก แต่นางเอกคือทำไม ได้มาท้าทายฉันใช่ไหมฉันจะพิสูจน์ให้เธอเห็นว่าฉันเนี่ยแหละทำได้ แต่ตลอดระยะเวลานางเอกก็มีพระเอกคอยเป็นตัวช่วย ซึ่งพระเอกก็ฉลาดมาก ไม่งั้นจะเป็นหัวหน้าได้หรอ คือนางเอกอ่ะก็เข้ามาทำงานได้สำเร็จ แล้วก็มีหัวหน้าเป็นพระเอก ซึ่งเธอเข้าใจไหม การที่อยู่ที่บ้านก็มีความกุ๊กกิ๊กมุ้งมิ้งกัน พระเอกก็คือทำทุกวิถีทาง ฉันชอบหลายฉากมาก ทำทุกวิถีทางเพื่อให้นางเอกสนใจ ฉันชอบฉากที่แกล้งป่วย ฉันชอบฉากที่มีน้องหมาคอกี้ ฉันชอบฉากที่ถ่ายสติกเกอร์กัน มันน่ารักมาก และฉันชอบฉากไปดูหนัง ที่พระเอกทำทุกวิถีทางไม่ให้นางเอกน้ำตาไหล โอ๊ย ฉันอยากเป็นไปลูก เดี๋ยวค่อยมารีวิวต่อ part 2นะ ไปดื่ม